หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับประเด็นร้อนหลังเกมแมนยูไนเต็ดบุกชนะฟูแล่ม 2-1 และข่าวประจำวันของแมนยูสู้ตายแสดงด้วยความคมจากปอป็อกบาที่ยิงไกลสุดสวยพาทีมเข้าวิน ทวงจ่าฝูงคืนได้สำเร็จ แม้เกมจะบีบหัวใจและต้องลุ้นเหนื่อยจนถึงช่วงท้าย แต่ลูกทีมของโซชาก็ทำได้ ช่วยกันเล่นมุ่งมั่นทุ่มเท กลับออกมาจากลอนดอนด้วยผลการแข่งขันที่ต้องการ ขอบคุณพลพรรคผีแดงที่อยู่กันในไลฟ์ภาพมันๆเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ติดตามข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ ยูไนเต็ดปรับทีมเล็กน้อยหลังลงเตะต่อเนื่อง ปีศาจแดงเปลี่ยนทีมเล็กน้อยให้โอกาสเอริกบายี่ลงเล่นเป็นตัวจริงจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในตำแหน่งเซนเตอร์ ตรงกลางดรอปสกอตแมคโทมิเนใช้เฟรดผนึกกำลังกับปอลป็อกบา ด้านบนมีอองโตนี่มักเซลยืนซ้าย เมสันกรีนวูดยืนขวาและบูโน่แฟนเดสอยู่ตรงกลาง หน้าเป้าไปเอดิสันคาวานี่ ผีแดงเริ่มเกมได้ไม่คึกคักเท่าไหร่โดนฟูลแลมแก้ pressing ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของอเดโมล่าลุกแมนและอีวานคาวาเลโลเล่นงานพื้นที่สุดท้าย และเจ้าถิ่นก็ได้ประตูที่ต้องการ จากช็อตชิงจังหวะกับดักล้ำหน้าอเดโมล่าลุกแมนทะลุเข้าไปยิงนำ 1-0 ยูไนเต็ดโดนบอลทะลุช่องเล่นงานพร้อมทั้งเช็คล้ำหน้าไม่ดี การตีเส้นนั้นเห็นได้ชัดว่าอารอนวิซาก้าอยู่ในตำแหน่งต่ำสุด ส่วนดาบิด เดคานั้นก็มีช็อตเยี่ยมๆครับ ในการเซฟลูกยิงของลูเบลลอฟตัชชีครึ่งหลังถือเป็นเซฟสำคัญ แม้จะไม่ได้เซฟในเกมนี้มากนักก็ตาม ผีแดงเร่งเครื่องหวังทวงประตูคืน หลังจากโดนนำไปเร็วยูไนเต็ดก็ดันเกมขึ้นมาสูง บุกเข้าใส่เจ้าถิ่นโดยเน้นไปที่ทางขวาของอารอนบิซาก้าที่ต้องรับผิดชอบทั้งเกมรุกและเกมรับ คอยเชื่อมกับปอลป็อกบาและบูโน่แฟนเดส ไอ้แมงมุมมีโอกาสเปิดบอลครอสอยู่ 3-4 ครั้ง มีทั้งที่ตรงหัวกองหน้าและลึกเกินไป โดยส่วนใหญ่เขาจะต้องเลือกไปเองมากกว่า เพราะเพื่อนเชื่อมได้ไม่ดีนัก ซื้อใจความมุ่งมั่นของอารอนในเกมนี้ทั้งในช็อตเกมรับที่ต้องรับมือกับลุกแมน และยังต้องคอยเติมขึ้นมาตามแท็กติก หากให้เวลาอีกสักหน่อยนั้นวันวิซาก้าที่เด่นเรื่องเกมรับอยู่แล้ว อาจจะเพิ่มคุณภาพเกมรุกได้ดีขึ้นอีก ซึ่งตอนนี้ก็ดีกว่าตอนแรกที่ย้ายมาอยู่กับทีม ให้กำลังใจไอ้แมงมุมกันต่อไปครับ กัปตันและพี่เข้มบายี่ช่วยกันรับมือเกมรุกฟูแล่ม เอริกบายี่และแฮร์รี่แม็กไกวร์ต้องรับมือกับบอลทุกรูปแบบของฟูแล่มทั้งความเร็วของลุกแมน ความใหญ่และแข็งแกร่งของลอฟตัสชีกรวมทั้งตัวสำรองที่ลงมาทั้งเลมิน่ากามาล่าและมิโตวิช กัปตันต้องคอยป้องกันลูกโด่งจากจังหวะลูกตั้งเตะบอลครอสด้านข้างของแบ็ก ส่วนบายี่ที่มีจุดเด่นคือความเร็วและลูกดุดันนั้นต้องคอยตามติดตัวรุกทุกคนของฟูแล่ม แม้จะมีจังหวะเสียวเกือบคืนหลังสั้น และบอลโดนมือช่วงท้ายเกมเฉี่ยวเสาออกไปนั้น เป็นเกมที่ลุ้นกันหนักและทดสอบแผงหลังยูไนเต็ดได้พอสมควร โดยเฉพาะช่วงท้าย ที่ฟูแล่มหวังจะยิงคืนเพื่อแบ่งแต้มแต่ก็ผ่านมาได้ในที่สุด ชอพยายามเติมขึ้นมาแต่อองโตนี่เล่นไม่ค่อยออก ลุคชอยังคงพยายามทะลุทะลวงและบุกขึ้นมาเมื่อมีโอกาสแต่อองโตนี่แม็กเซลที่ดูเงียบเหมือนเดิมกับจังหวะประสานงานบอลที่เด็ดที่ขาดและคุณภาพในการเล่นช่วยลุคชอได้น้อยไปหน่อยไม่แปลกที่แฟนบอลจะบ่นอองโตนี่ตัวรุกหมายเลข 9 ของทีมเพราะวิธีการเล่นของเขาดูจะขัดใจแฟนๆในหลายๆช็อตในพื้นที่ริมเส้นอีกทั้งจังหวะจบสกอร์ 2-3 ครั้งก็ไม่เฉียบขาด นอกจากจะให้โค้ชกระตุ้นแล้วอองโตนี่ต้องพยายามกระตุ้นตัวเองด้วยครับเพื่อยกระดับฟอร์มการเล่นขึ้นมาโซชาให้โอกาสเขาอยู่ในสนามถึงนาทีที่ 85 และส่งสกอตต์แม็กโทมิเน่ลงเล่นแทนเพื่อปิดเกมมุ่งมั่นหน่อยอองโตนี่นายต้องทำให้ดีกว่านี้ เฟร็ดโดดเด่นไล่บี้กัดไม่ปล่อย เฟร็ดแสดงให้เห็นถึงความขยันมุ่งมั่นและกัดไม่ปล่อย จังหวะประตูตีเสมอก็เกิดจากเขาที่ไปบีบไล่บอลคืนมาก่อนที่จะเป็นบรูโน่เปิดเข้าไปและอาเรโอล่าผู้รักษาประตูฟูแล่มพลาดท่านในพลานเขานี่ซัดคมๆพาผีกลับสู่เกมการที่เฟร็ดต้องเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางร่วมกับปอลป็อกบาปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาต้องทำงานหนักทั้งการคอยรองปอลป็อกบาคอยโฮบอล เติมเกมขึ้นมาช่วยรวมถึง delay เกมและตัดฟาวล์จังหวะทะลุทะลวงของฟูแล่ม เฟร็ดกัดไม่ปล่อยอย่างเห็นได้ชัดแม้จะฟาวล์บ้างต้องเจ็บบ้างในช็อตปะทะแต่เขาก็พัฒนาขึ้นต่อเนื่องสามารถเล่นได้อย่างมีคุณภาพมีส่วนร่วมกับเกมตลอดและที่ห้ามลืมชมก็คือการ Recovery Ball ที่เพื่อทำเสียหลายครั้งด้วยความเร็วและความดุดัน เล่นแบบนี้เอาใจพวกเราพลพรรคผีแดงไปเลยเฟร็ด เมสันเงียบไปหน่อยก็หลังคู่ต่อสู้รู้วิธีการที่จะหยุดเมสันกรีนวูดได้แล้วกับการหยุดการเลี้ยงตัดเข้าในเพื่อยิงด้วยซ้ายถ้าเขายืนทางขวาครึ่งแรกเป็นวานบิสซาก้าที่ต้องทำงานหนักส่วนเมสันนั้นส่วนใหญ่จะแปะคืนหลัง พลิกขึ้นหน้าไม่ค่อยได้ก่อนที่ครึ่งหลังจะเริ่มมีบอลครอสจากเขามากขึ้น เมสันกรีนวูดอาจจะต้องหามุกใหม่ๆในการเข้าทำทั้งวิธีการวิ่งการลากจี้หรือแต่งหาจังหวะยิงประตูเปลี่ยนรูปแบบที่แตกต่างออกไปกลับมายิงประตูให้ได้เพื่อเรียกความมั่นใจเดิมๆกลับมาบรูโน่มุ่งมั่นเกือบซันโวได้บรูโน่แม้จะออกอาการล้าสะสมให้เห็นแต่ก็ยังวิ่งไปทั่วสนามช่วยเติมเกมออกบอลทางซ้ายทางขวาเชื่อมเกมและหาจังหวะเข้าทำอยู่เสมอ ในระยะหลังคู่ต่อสู้จะใช้ผู้เล่น1คนคอยตามติดเขาซึ่งเกมนี้ดูเหมือนจะเป็นแฮร์ริสันลีที่คอยระวังกองกลางปีศาจแดงไม่ให้ล้าสายตา ช็อตยิงไกล2ลูกในครึ่งแรกทั้งชนเสาและติดเซฟถือเป็นความพยายามที่ดีน่าเสียดายที่ไม่ได้ประตูและครึ่งหลังมีบอลครอสจากด้านข้างเปิดให้เขานี่มงจ่อๆแต่อาเรโอลาเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมพลาดโอกาสเป็นประตูที่2ของท่านนายพรานและแอสซิสต์สวยๆของบรูโน่ช่วงท้ายเกมมีอีกลูกที่ต้องพูดถึงครับคือจังหวะที่บรูโน่พลาดกลางสนามแล้วแต่เขาตามลงมาแก้ตัวแย่งคืนไว้ได้ถือเป็นสปิริตที่ยอดเยี่ยมของนักเตะผีแดงในยุคโซชาท่านนายพรามโชว์คุณภาพเต็มเปี่ยม เอดิสัน คาวานี่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมมากนัก เพราะอยู่แดนบนคอยไล่บอลพักบอล แต่ท่านเล่นอย่างชาญฉลาดเคลื่อนที่ให้เพื่อนได้เปรียบ คอยทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย บางทีการมีส่วนร่วมกับเกมน้อยนั้นไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่เมื่อมีโอกาสหรือได้บอลก็ต้องทำให้เกิดประโยชน์กับทีมมากที่สุด ซึ่งตรงนี้เอดิสัน คาวานี่ทำได้อย่างเห็นได้ชัด ความแข็งแกร่งความทุ่มเทบ่งบอกถึงคลาสของกองหน้าชาวอุรุกวัยได้เป็นอย่างดี จริงๆ ถ้าคาวานี่มีโอกาสได้ซัดอีกสักครั้งหรือ 2 ครั้ง อาจจะบวกประตูที่ 2 ของตัวเองได้แล้ว แต่การยืนค้ำแดนหน้าของท่านนั้นก็ทำให้แมนยูไนเต็ดมีโอกาสจบสกอร์ไปในเกมนี้ 15 ครั้ง และตรงกรอบถึง 5 ครั้ง ป็อกบาโชว์ชั้น world class ยิงไกลสุดสวย ปอกบายิงปลดล็อกช่วงที่เกมอึดอัด ซัลโวด้วยซ้าย บอลโค้งเสียบมุม งดงามสุดๆ ป๊อกมีส่วนร่วมเกมอยู่ตลอดทั้งการวางบอลยาวตรงกลาง ปั้นเกมช่วยวันบิซาก้าทางขวา และออกบอลแนวลึก นี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วที่ป็อกบายิงประตูสำคัญตั้งแต่เกมชนะเวสต์แฮม มิดฟิลด์แชมป์โลกยิงไกลตีเสมอก่อนที่ทีมจะชนะ 3-1 เกมชนะเบอร์ลี่ด้วยประตูโทนของเขา และก็มาเกมนี้ป๊อกแสดงเห็นถึงความเป็นนักเตะระดับโลก พาผีทวงจ่าฝูงกลับมาได้ นอกจากนั้นแล้วเขายังช่วยเกมรับมากขึ้น แย่งบอลดีขึ้น ใช้ความใหญ่แบ่งเบาภาระก่อนที่บอลจะไปถึงกองหลัง โอเลกุนาโซชาให้สัมภาษณ์ถึงลูกยิงของป็อกบาว่า มันเป็นประตูที่แสนวิเศษจากเขา และมีโอกาสที่จะปิดเกมได้ แต่เรานำแค่ประตูเดียว ฟูแล่มพยายามจะบุกเอาประตูคืน ป็อกบาเติบโตขึ้นมาก ฟิตขึ้น เขาเล่นได้ทั้งตรงกลางและด้านข้าง นั่นคือกุญแจสำคัญของเรา เขาเล่นได้ดีจริงๆในเกมนี้ โอเลกุนาโซชาพูดถึงการลุ้นแชมป์ว่าเราไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เรามุ่งมั่นไปทีละนัด ฤดูกาลนี้เป็นซีซั่นที่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ คณะนักเตะและผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ดาบิดเดคา7 อารอนบิซาก้า 6 เอริกบายี่ 6 แฮร์รี่แม็กไกวร์ 6 ลุคชอ 8 เฟร็ด 6 ปอลบ็อกบา 8 เมสันกรีนวูด 5 อองโตนี่มักเซล 6 บูโน่แฟนเดส 6 และเอเดสันคาวานี่ 7 ส่วนเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมนั้นได้ 7 ครับ ต่อกันที่ลิสต์นักเตะใหม่แมนยูไนเต็ดสู้เพื่อแชมป์เคียงข้างแฟนๆบรรยากาศในทีมตอนนี้กำลังดีมากๆ หลังกลับมาหนาวๆอีกครั้งบนจ่าฝูงได้ สื่อต่างประเทศนั้นเปิดเผย shortlist นักเตะที่ยูไนเต็ดอยากได้มาร่วมทีมในหลายๆตำแหน่ง ซึ่งจะคว้ามาทั้งหมดนี้คงจะไม่ได้ ต้องดูว่าเลกุน่าโซชาและบอร์ดบริหาร จะลุยเดินดีลไปที่ใครบ้าง ตำแหน่งกองหลังมีรายชื่อของคีแรนทิปเปียและแม็กซ์แอรอน2แบ็คขวาติดเข้ามา เซนเตอร์มีชื่อของไดโยอุปาเมกาโนและเซกิโอรามอส กองกลางนั้นมีบูบาคารีซูมาเล่ เดนิสซากาเลียและเดคันไรส์ ตัวรุกมีจารอนซานโชและแจ็คกีริช ส่วนกองหน้าตัวเป้านั้นมีเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นเป้าหมายในตอนนี้คือเอลลิงบราวน์ฮาแลนด์ ฟอร์มเรากำลังดีแต่ต้องเสริมทีมด้วยครับเพื่อสู้ศึกระยะยาวต่อไป แฟนเพจและแฟนช่องชอบใครกันบ้าง ในลิสต์ที่นำมาฝากร่วมแสดงความเห็นกันได้ หรือท่านมองไปที่คนอื่นแนะนำมันเข้ามาครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย